กราบสวัสดีคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายณัฐพัฒน์พรพัฒนสกุลชัย และนางสาวชื่นสิการอัครวิสารสุภกุล นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยชลบุรี พวกเรามีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ผลของน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่ไก่ที่มีต่อการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้ง โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานคือ นางสุภาพรราชา เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
โดยที่มาและความสำคัญนะคะ คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรม ผลผลิตทางการเกษตรจึงเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยการเกษตรได้รับผลกระทบจากการใช้ปุ๋ยเคมีที่มีราคาสูง แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆค่ะ เช่นปัญหาสิ่งแวดล้อมตลอดจนการตกค้างของสารเคมีค่ะ และจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ละครัวเรือนเนี่ย หันมาปลูกผักรับประทานเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ปุ๋ยเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชค่ะ ทางเรานะคะจึงเลือกศึกษาสารเร่งการเจริญเติบโตของพืช คือน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนม และก็ฮอร์โมนไข่ไก่ในอัตราส่วนต่างๆค่ะ โดยเลือกพืชที่มาศึกษานะคะก็คือผักกาดเขียวกวางตุ้งค่ะ เพราะเป็นพืชที่ปลูกง่ายแล้วก็เจริญเติบโตได้ไวค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของเรานะคะก็คือเพื่อศึกษาผลของน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนม และก็ฮอร์โมนไข่ไก่ที่มีต่อการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้งค่ะ สมมติฐานของการศึกษาค้นคว้านะคะ ก็คือน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนม และก็ฮอร์โมนไข่ไก่มีผลต่อการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้งได้แตกต่างกันค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะก็คือตัวแปรต้นน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนม และก็ฮอร์โมนไข่ไก่สูตรต่างๆ ตัวแปรตามการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้ง ตัวแปรควบคุมปริมาณนมเปรี้ยว ปริมาณน้ำตาล ชนิดน้ำตาล ปริมาณน้ำกลั่น บริเวณที่ใช้ปลูกผัก ปริมาณดิน ปริมาณน้ำที่ใช้รด แล้วก็ช่วงเวลาในการบันทึกผลการทดลองค่ะ อันนี้จะเป็นประโยชน์ที่เราคาดว่าจะได้รับนะคะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยอันนี้นะคะจะเป็นชื่อสามัญ ชื่อวิทยาศาสตร์ และก็ชื่อวงของผักกวางตุ้งค่ะ แล้วเราก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับฮอร์โมนนม ฮอร์โมนไข่ไก่ นมเปรี้ยว น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับประเภทนมที่เราใช้ค่ะ ก็คือนมพาสเจอไรส์ นมสเตอริไลซ์ แล้วก็นม ยู เอช ที แล้วก็ประเภทไข่ไก่ที่เราใช้ค่ะ ก็คือไข่ไก่ออร์แกนิก ไข่ไก่พาสเจอไรส์ แล้วก็ไข่ไก่โอเมก้าค่ะ อันนี้จะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ของคุณเกียงศักดิ์สายธนู และสุเทพ คุณสุเทพเลืองวิเศษ ได้ทำการศึกษาคุณภาพของนม ยู เอช ที และสเตอริไลซ์ เก็บในตู้ควบคุมที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสตลอดการทดลองค่ะ แล้วก็ของคุณรณชัยยศดำเนินนะคะ ได้ทำการประเมินสภาพ จี เอ็ม พี ของโรงงานด้วยแบบประเมินสถานที่ผลิตค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ตอนที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำการเตรียมน้ำหมักชีวภาพกันก่อนค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำความสะอาดขวดกันก่อนค่ะ โดยจะล้างขวดด้วยน้ำเปล่าแล้วก็ต้มในน้ำเดือดเป็นเวลา สามสิบ นาทีทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้นมหรือไข่ไก่สูตรต่างๆ ปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นมเปรี้ยว สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็น้ำตาลทรายแดง สิบห้า กรัม ทำการผสมแล้วก็เขย่าให้เข้ากันในขวดค่ะ จะได้ฮอร์โมนนม สาม สูตรนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ไก่อีก สาม สูตรค่ะ จากนั้นนะคะนำทั้งหมดเนี่ยมาทิ้งไว้ในห้องเป็นเวลา สาม วันค่ะ ทำการเขย่าแล้วก็เปิดฝาเพื่อปล่อยแก๊สในขวดออกทุกวันค่ะ ต่อมานะคะ การเตรียมชุดการทดลองค่ะ เราจะนำฮอร์โมนนม แล้วก็ฮอร์โมนไข่ไก่ทั้งหมดนะคะ มาเจือจางกับน้ำกลั่นปริมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตรค่ะ ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ หนึ่งต่อห้าร้อย แล้วก็ หนึ่งต่อหนึ่งพัน ค่ะ จะได้ทั้งหมด เจ็ด ชุดการทดลองนะคะ ก็คือชุดฮอร์โมนนมพาสเจอร์ไรซ์ฮอร์โมนนมสเตอริไลซ์ฮอร์โมนนม ยู เอช ที ฮอร์โมนไข่ไก่ออร์แกนิก ฮอร์โมนไข่ไก่พาสเจอร์ไรซ์ฮอร์โมนไข่ไก่โอเมก้าค่ะ แล้วก็ชุดควบคุมเป็นชุดน้ำกลั่นค่ะ แล้วก็การเพาะเมล็ดผักกวางตุ้งนะคะ จะทำการเพาะเมล็ดลงในถาดเพาะเมล็ดค่ะ โดยจะรดน้ำทุกเช้าเย็นนะคะ เป็นเวลา ห้า วันค่ะ แล้วก็ทำการคัดเลือกนะคะ ต้นที่มีใบเลี้ยง สอง ใบ ใบแท้ หนึ่งถึงสอง ใบเนี่ยจำนวน เก้าสิบห้า ต้น ลงในกระถางกระถางละ ห้า ต้นค่ะ โดยแต่ละต้นนะคะ จะวางห่างกัน สิบห้า เซนติเมตร จะได้ทั้งหมด สิบเก้า กระถางค่ะ แล้วก็ทำการรดน้ำนะคะ สอง เวลาต่อวัน เช้าเย็นค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ของการปลูกนะคะ จะเปลี่ยนมารดด้วยน้ำหมักชีวภาพสูตรต่างๆ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่เจ็ดเนี่ย จะรดทุกๆ สาม วันตอนเช้าค่ะ ที่เหลือจะรดด้วยน้ำกลั่นปกติ ทำจนครบ สี่สิบสอง วันค่ะ ต่อมาการบันทึกผลการทดลองนะคะ เราจะทำการบันทึกโดยความสูงของส่วนที่เจริญเหนือดินวัดทุกๆเจ็ดวันด้วยไม้บรรทัดค่ะ วัดพื้นที่ใบรวมในวันที่ สี่สิบสอง หลังทำการปลูกด้วยโปรแกรมฟิจิค่ะ แล้วก็วัดน้ำหนักสดของต้นวัดในวันที่ สี่สิบสอง หลังทำการปลูกด้วยเครื่องชั่งสองตำแหน่งค่ะ
สำหรับผลการทดลองนะคะ หลังจากนำแต่ละค่าการเจริญเติบโตมาหาค่าเฉลี่ยของแต่ละชุดการทดลอง จะได้เป็นความสูงของส่วนที่เจริญเหนือดินเฉลี่ยต่อต้น พื้นที่ใบรวมเฉลี่ยต่อต้น และน้ำหนักสดเฉลี่ยต่อต้น ดังตารางบันทึกผลการทดลอง จากนั้นจึงปรับข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของกราฟแท่ง เพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาค่ะ และจะเห็นได้ว่ามีน้ำหมักชีวภาพ สาม สูตร ที่ให้ค่าความสูงของส่วนที่เจริญเหนือดินเฉลี่ยต่อต้นในวันที่ สี่สิบสอง พื้นที่ใบรวมเฉลี่ยต่อต้น และน้ำหนักสดเฉลี่ยต่อต้น มากที่สุดเป็น สาม อันดับแรก ดังที่ไฮไลท์สีเหลืองในตาราง หรือที่ขีดเส้นสีแดงในกราฟแท่ง นั่นคือน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนมพาสเจอไรซ์ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ รองลงมาคือน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนม ยู เอช ที ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ และน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนไข่ไก่พาสเจอไรซ์ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ตามลำดับค่ะ สรุปอภิปรายผลการทดลองและข้อเสนอแนะ จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่าน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่ไก่สูตรต่างๆ มีผลต่อการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้งได้แตกต่างกัน โดยน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนมพาสเจอไรซ์ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ มีผลทำให้ค่าความสูงของส่วนที่เจริญเหนือดินเฉลี่ยต่อต้นในวันที่ สี่สิบสอง พื้นที่ใบรวมเฉลี่ยต่อต้น และน้ำหนักสดเฉลี่ยต่อต้น มากที่สุด รองลงมาคือน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนม ยู เอช ที ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ และน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนไข่ไก่พาสเจอไรซ์ที่อัตราส่วน หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ ตามลำดับครับ ทั้งนี้เป็นเพราะโปรตีนที่ผ่านการพาสเจอไรซ์ได้แก่นมพาสเจอไรซ์และไข่ไก่พาสเจอไรซ์หรือผ่านความร้อนเพียงชั่วครู่ได้แก่นม ยู เอช ที ยังคงหลงเหลือจุลินทรีย์บางจำพวก ซึ่งก่อให้เกิดการเน่าเสีย หรือการแปรสภาพของโปรตีนได้เมื่อเก็บไว้ที่อุณหภูมิห้อง ดังข้อมูลจากงานวิจัยของคุณเกรียงศักดิ์สายธนูและสุเทพเรืองวิเศษ และคุณรณชัยยศดำเนิน ส่งผลให้เมื่อทิ้งน้ำหมักชีวภาพไว้ที่อุณหภูมิดังกล่าว จะทำให้เกิดการแปรสภาพ และย่อยสลายโปรตีนได้ดี จากการที่มีทั้งจุลินทรีย์ในนมหรือไข่ไก่เอง รวมกับจุลินทรีย์ในนมเปรี้ยวทำให้ผักกาดเขียวกวางตุ้งสามารถดูดซึมสารอาหารจากน้ำหมักชีวภาพไปใช้ได้ง่ายยิ่งขึ้น อีกทั้งในนมที่ผ่านการหมักแล้ว จะมีจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ สาม ตัวหลักได้แก่ บาซิลัสทำหน้าที่สร้างฟอสฟอรัส แลคติกแอซิดแบคทีเรียทำหน้าที่สร้างโพแทสเซียม และอะโซโตแบคเตอร์ทำหน้าที่สร้างไนโตรเจน ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นธาตุอาหารที่สำคัญและจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ ในขณะที่ฮอร์โมนจากไข่ไก่พาสเจอไรส์อาจยังไม่มีจุลินทรีย์จำพวกนี้ หรือมีแต่มีในปริมาณที่น้อยกว่าในฮอร์โมนนม ประกอบกับการที่ฮอร์โมนนมพาสเจอไรส์มีปริมาณจุลินทรีย์ที่มากกว่าในฮอร์โมนนม ยู เอช ที ดังนั้นฮอร์โมนนมพาสเจอไรส์ฮอร์โมนนม ยู เอช ที และฮอร์โมนไข่ไก่พาสเจอไรส์จึงมีผลในการเร่งการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้งในเรื่องของความสูงของส่วนที่เจริญเหนือดินเฉลี่ยต่อต้น พื้นที่ใบรวมเฉลี่ยต่อต้น และน้ำหนักสดเฉลี่ยต่อต้นได้ดีมากที่สุดตามลำดับครับ ข้อเสนอแนะของโครงงาน ศึกษาน้ำหมักชีวภาพสูตรอื่นๆที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช ศึกษาพืชชนิดอื่นที่ต่างออกไปจากผักกาดเขียวกวางตุ้ง ศึกษาผลของความถี่ของการให้น้ำหมักชีวภาพกับพืช และศึกษาปัจจัยที่มีผลในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชครับ และสุดท้ายนี้ท่านคณะกรรมการสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรูปเล่มรายงานได้ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ผลของน้ำหมักชีวภาพจากฮอร์โมนนมและฮอร์โมนไข่ไก่ที่มีต่อการเจริญเติบโตของผักกาดเขียวกวางตุ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ